ชมบทบาทการแสดงของพระเอกแก้วฟ้า สวนศรีนะครับ พร้อมทั้งนางเอกพรเพ็ญ
บ้าจริง
นาคพินิจ
คนอะไรฮะเดินไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไงฉันเป็นผู้หญิงตัวแค่เนี้ยเดินชนเขายังจะเจ็บนะรู้ไหมดูสิยังมายืนหน้าเวออยู่นั่นแหละขอโทษสักคำก็ไม่มีฮะเป็นลูกผู้ชายภาษาอะไรเดินชนผู้หญิงเขาเจ็บขนาดเนี้ยยังขอโทษสักคำไม่เป็นได้ยังไงหรือว่าพ่อแม่จะได้หรือเปล่าฮะปู่ย่าตาทวดไม่เคยสั่งเคยสอนหรือไงฮะมารยาท
อ้าว เสียงเราก็ไม่มีโถใส่เอาใส่เอา
คนบ้าอะไรพูดอยู่คนเดียว
คุณนั่นแหละผมต้องขอโทษด้วย เผอิญ ผมไม่ทันระวัง พลาดพลั้งไปชนคุณเข้า ผมเองคือสานุวงศ์องค์ชินรงค์รัชทายาทของแผ่นดินนี้
ตายแล้ว เป็นเจ้า
ถ้าสิ่งใดล่วงเกินนางต้องขออภัยนางด้วย
กราบขอประทานอภัยด้วยนะเพคะ หม่อมฉันดวงใจไม่ทราบว่าพระองค์เป็นผู้ที่สูงศักดิ์มีตาสเปล่าหามีแววไหม ถ้อยคำเมื่อสักครู่นี้หม่อมฉันไม่ถือหรอกเพคะ
ต้องเป็นข้าพเจ้าที่พูดถึงคำนี้ ด้วยนางนามว่าดวงใจ ข้าพเจ้าต่างหาก ที่ไม่ทันระวัง คำว่าบุพเพสันนิวาสนั้นทำให้เราสองคน อยู่คนละที่มาพบกันได้ เป็นเพราะฤทธิ์ของความรัก จะรังเกียจไหมถ้าหากข้าพเจ้าจะอุปการะนาง
หม่อมฉันไม่ได้รังเกียจเลยเพคะ
พานางไปอยู่ยังวังใน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับข้าพเจ้า นางเอ๋ยโอ้ นางเอกช่าง perfect กว่านางใด นางเอกเวทีไหน งามไม่เท่าเมืองของอารสหวานตาลปนมี รสชาติดีไปทุกด้าน หวานคงมีครบครันเป็นคู่ขวัญที่รอคอย
คารมก็เป็นต่อ ความหล่อก็ไม่เป็นรอง เจ้าชู้ชะไหน ชอบฟังเสียงร้องแล้วใจลอยเอ่ยคำตามทำนอง
ขอบคุณครับ
กล่าวชมน้องไม่น้อยหน่อย
พอกัน
กลัวคนที่เขาคอยนั่นจะคอยไม่นำพา
มาเถิดมาคู่กัน เป็นคู่ขวัญของแก้วฟ้า
เหมือนปู่ที่รักยา เหมือนตาที่รักยาย
หนุ่มที่รักสาว
เหมือนบ่าวที่รักนาย
เหมือนดินที่รักทราย
ตามหัวใจให้สัญญา
เหมือนช้างที่รักช้อน
เหมือนพ่อที่รักเสือ
เหมือนพายที่รักเรือ
เหมือนเสือที่รักป่า
เหมือนเดือนที่รักดาว
เหมือนข้าวที่รักนา
เหมือนเรือที่รักป่า
ขอแก้วฟ้าอย่ารักใคร
เนื้อเย็นช่วยเป็นขวัญจิตชื่อชีวิตให้สุขสดใส
ชมดีกว่าพระเอกแก้วฟ้า จะเชื่อได้ไหม
เชื่อพี่อย่าเชื่อใคร
จะเชื่อพี่แล้วไม่เชื่อใคร
จะเป็นขวัญใจของเจ้าคนเดียว
จะเป็นขวัญใจของพี่คนเดียว
พระเอกแก้วฟ้านะครับ เปลี่ยนกับพระเอกพรหมศรีน้อยครับ